ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และเลขาธิการ สคบ ลงพื้นที่ตรวจคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี หลังลูกบ้านร้องเรียนคอนโดมีรอยร้าว และสิ่งอำนวยความสะดวกไม่เป็นไปตามที่โฆษณาไว้
นายวราวุธยันเจริญผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายทัศน์อัตธนิธิพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบลงพื้นที่ตรวจสอบคอนโดมิเนียมโครงการเดอะมิดบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีหลังได้รับการร้องเรียนจากลูกบ้านหลายรายว่าคอนโดมิเนียมดังกล่าวมีรอยร้าวและสิ่งอำนวยความสะดวกหลายรายการไม่เป็นไปตามที่โฆษณาไว้ตั้งแต่แรกทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสสกายวอล์กจากคอนโดมิเนียมถึงสถานีรถไฟฟ้าบางใหญ่ซึ่งเจ้าของโครงการไม่รับผิดชอบใดๆในการซ่อมแซมรอยร้าวที่เกิดขึ้นกับตัวอาคารโดยเฉพาะชั้นแปดที่มีรอยร้าวมากที่สุดโดยนายทัศน์อัดยืนยันว่าสคบจะเร่งดำเนินการตามข้อร้องเรียนของลูกบ้านที่ถูกเอาเปรียบผิดสัญญาโดยเร็วที่สุดและนำเข้าสู่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคปลายเดือนนี้ส่วนผู้ร้องที่อยู่ในโครงการนี้มีสองทางที่จะใช้สิทธิ์คือความบกพร่องในห้องชุดและเรียกร้องในการขาดโอกาสที่ผิดสัญญาส่วนรอยร้าวของตัวอาคารเป็นหน้าที่ของนิติบุคคลซึ่งจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของตัวอาคารว่าเป็นไปตามแบบและสัญญาการก่อสร้างหรือไม่สำหรับเจ้าของโครงการที่เรียกมาให้ข้อมูลแล้วไม่มาก็จะดำเนินการทางคดีอาญาต่อไป
คือในส่วนที่เราเรียกมาชี้แจงส่งเอกสารหลักฐานแล้วไม่มาเนี่ยโดยไม่มีเหตุควรเดี๋ยวเราดำเนินคดีทางอาญาในส่วนของแพ่งเนี่ยเรารวมหลักฐานครบถ้วนแล้วกับผู้ร้องส่วนหนึ่งที่ได้ส่งรายละเอียดเกี่ยวกับความเสียหายข้อเรียกร้องแล้วก็ดำเนินคดีฟ้องให้ส่วนที่ยังไม่ส่งรายละเอียดก็เดี๋ยวประสานเพื่อจะให้รีบส่งรายละเอียดความเสียหายข้อเรียกร้องนี้เนี่ยเราดำเนินการให้ ในกลุ่มของชดเชยความเสียหาย
ด้านนายวราวุธยันเจริญกล่าวว่าสคบไม่ได้นิ่งนอนใจได้แจ้งเจ้าของโครงการไปแล้วให้ส่งมอบข้อมูลต่างๆที่ร้องขอไปเพื่อที่จะมาดำเนินคดีแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการติดตามตัวโดยเร็วที่สุด ทางนี้ขอความร่วมมือคนในพื้นที่ช่วยติดตามหากรู้เบาะแสให้แจ้งมาที่สคบได้เพื่อที่จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการจับกุมซึ่งในส่วนที่มีปัญหารอยร้าวได้ประสานขอความร่วมมือไปยังเทศบาลบางบัวทองประสานไปยังจังหวัดนนทบุรีให้ฝ่ายวิศวกรโยธามาตรวจสอบโครงสร้างอาคารว่าดำเนินการตามข้อกำหนดที่อนุมัติการก่อสร้างหรือไม่เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านศักดิ์สิทธิ์ประดับสินรายงาน